ชาวไทยมิธครับ รู้หรือไม่ว่าครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ วีรบุรุษผู้สร้างชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของไทย กลับเป็นคนที่ขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชา แอดกำลังพูดถึงพันตรีขุนนิมมานกลยุทธ วีรบุรุษแห่งยุทธการบ้านพร้าว ที่เราสามารถรบชนะฝรั่งเศส และยึดธงชัยเฉลิมพลของเขามาได้ เรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ คำสั่งจากห้องแอร์ในกรุงเทพบอกให้ท่านถอย เพราะมองว่าเราสู้ไม่ได้ แต่ท่านผู้พันที่อยู่ในสนามรบจริง ท่านเห็นต่างครับ ท่านเห็นโอกาสทองที่จะคว้าชัยชนะ ท่านจึงเลือกที่จะเดิมพันทุกอย่างโดยการขัดคำสั่ง แล้วมันก็ได้ผลครับ เราชนะอย่างงดงาม แต่ที่น่าเจ็บใจก็คือ สิ่งที่ท่านได้รับกลับมาไม่ใช่เหรียญกล้าหาญ แต่เป็นตั๋วไปห้องสอบสวนทางวินัยแทน แอดละเพลียใจจริงๆ มันเลยเกิดคำถามที่น่าคิดมากๆ เลยครับว่า ระหว่างคำสั่งที่ถูกต้องตามระเบียบกับชัยชนะของชาติ สุดท้ายแล้วกองทัพเลือกอะไร และอะไรคือเบื้องหลังที่แท้จริงของคำสั่งให้ถอยในครั้งนั้น เบื้องหลังที่น่าเจ็บปวดของวีรกรรมครั้งนี้ รออยู่ในคลิปเต็ม บันทึกลับวันที่ไทยทวงคืนแผ่นดิน ที่ช่องไทยมิธของเรานะครับ ไปดูกันครับ แล้วจะรู้ว่าประวัติศาสตร์จริงๆ มันดราม่ายิ่งกว่าละครอีก